ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ดู นะครับ กิ้งอีกกี่รอบ
มันจะไม่กิ้งเนี่ยไม่เจ็บกิ้งไม่ลงมองไม่เห็น ไม่เห็นรอย จะหวานต้องหวานแล้วน้ำมันวางไม่ได้
ก็วางเลย จะได้ถ่ายทำคลิป ลงคลิปหน่อย
เดี๋ยวนู่นน่ะ
อีกกี่รอบเนี่ยนี่เพราะทำกิ้งอีกกี่รอบ
นี่กิ้งไป7หลบแล้ว พอแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวกิ้งมองไม่เห็นรอย
อะ ก็รู้มันแน่นแล้ว ทีนี้ใกล้วางยังเนี่ย นี่ใกล้วางแล้วมั้ง พอวางกี่วันวาง
ก็เดี๋ยววางบายเนี่ย
พอวางเลยเหรอโอ้ยไวเนี่ย
กิ้งมันตั้ง3 วันแล้วอะ
ล่ะ
กิ้งมันตั้งวันศุกร์
อ๋อ บ่ายนี้วางเลย
กิ้งมันตั้งวันศุกร์
เดี๋ยวก็ปล่อยเลยปล่อยน้ำนี้เลยนะ
ไอ้ทันเดี๋ยวเขาก็วางวันนี้เนี่ย
แล้วลูกล่อพ่ออันนั้นเอาไว้ใช้ตอ
ตอนไหนตอน
นแบกเกลือเสร็จ
ท้องมันเร็วๆ
ของเร็วๆ แบกเกลือเสร็จ พอต้องใช้เครื่องใช่ไหม
ใช้ดิ เอาเครื่อง
ดีพักเข็นนะ
ดีกว่า
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะ พาขึ้นไปดูนะครับ พาขึ้นไปดู ปลายนา โน่นครับ ปลายนาว่า วิธีทำนาเกลือนะครับจะไล่น้ำมาแบบไหน ซึ่งนาเกลือที่เขาทำต้องใช้เนื้อที่ เยอะนะครับ อย่างต่ำๆต้อง20ไร่ขึ้นไป ถึงจะทำเป็นเกลือได้นะครับเพราะว่าต้องมีนาตาก นะครับซึ่ง นาตากเนี่ย จะใช้หลายอันมากเลย นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเลยนี่ผมจะเดินย้อนจากอันนาที่วางนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเดินย้อนขึ้นไปบนนา บนข้างบนนู้นอันสุดเลย ก็ เดินก็ หลายร้อยเมตรนะครับ เป็นกิโลละที่จะถึง อันบนนะครับวันนี้ก็ ผมก็ลงทุน ที่จะเดินขึ้นไป บนนาว่า ว่าวิธีการวางน้ำของนามันเป็นแบบไหน แล้วก็ขี้แดด นะครับซึ่ง พูดถึงเรื่องขี้แดดด้วย ว่าขี้แดดนี้มันเป็นมายังไง มาแบบไหนนะครับ นี่ครับ จะพาท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นไม่เคยดู ไม่เคยรู้นะครับว่านาเกลือ เขาต้องใช้สถานที่ แบบไหนทำแบบไหนบ้าง นี่ครับผมเดินมาก็ ไกลเอาเรื่องนะครับแดดก็แจ๋เลย ซึ่งวันนี้ ผมก็ใช้ GoPro 12 นะครับ เป็นถ่ายทำ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำแก่นะครับที่พ่อตาผมได้ขุดไว้ เวลา หน้าฝนนะครับ เลิกหน้านาแล้วเขาจะเอาน้ำแก่ลงมาเก็บมาลงบ่อนี้ไว้นะครับ ซึ่งก็จะปล่อยลงรางยิงยาวไปนู่นเลย ยันนาอันบนเลยนะครับ พอเลิกหน้านาเรียบร้อยน้ำแก่มันจะเหลืออยู่เขาก็เลยเก็บไว้กับบ่อนี้ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นบ่อน้ำแก่นะครับ แล้วก็น้ำแก่นี่คือขายได้ ก็นาตรงนี้เป็นนาอันที่ว่า เขาจะ ดันน้ำจากทะเลขึ้นมานะครับ นี่ ดันน้ำทะเลขึ้นมาตากน้ำนะครับตากน้ำให้น้ำมันแก่ช่วงดันน้ำขึ้นมาที่แรกๆเนี่ย จะมีปลานะครับ ปลาและขี้แดดเยอะนะครับ แล้วก็นกก็จะมาหากินปลานะครับซึ่งที่มันดันน้ำขึ้นมาก็จะมีปลาถ้าน้ำขึ้นมาดันมาอย่างเงี้ยปลาก็ตัวจะไม่ใหญ่ตัวเล็กๆเพราะน้ำจะเริ่มแก่แล้วนะครับ เรียกน้ำเริ่มแก่ แต่ว่านู่นน่ะก็จะเป็น ปลาตัวใหญ่ๆหน่อยจะมีอันนู้นอ่ะอันเพิ่งดันขึ้นมานะจะมีกุ้งมีปลากินนะครับ แล้วก็จะตากน้ำกันมาเรื่อยๆนี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ จะมีการตากน้ำขึ้นมาเรื่อยๆฝ่าที่จะน้ำจะแก่หมายถึงว่าน้ำได้ดีกรีจะสูงๆนะครับแล้วก็ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยจะ ไม่มีการขุดบ่อน้ำแก่แบบนี้นะครับซึ่งจะเก็บน้ำแก่ช่วงทำนาเกลือเลิกนาเกลือก็จะดันเอามาเก็บไว้ เมื่อก่อนจะไม่ทำแต่เดี๋ยวนี้ทำแล้วเพราะว่ามันจะได้น้ำแก่ที่เร็วขึ้นถ้าสมัยก่อนเนี่ย เขาจะดันน้ำแล้วก็จะตากน้ำขึ้นไปเรื่อยๆตากเป็นอันพออันนี้เริ่มแก่ เริ่มงวดก็จะปล่อยไปทีละอันทีละอัน มันจะช้านะครับแต่ตอนนี้ช่วงลงนาทำนาเกลือเขาก็จะ ดูดน้ำจากน้ำแก่เนี่ยท้องนาไปได้กิ้งแล้วก็ได้น้ำไว ได้แก่ไวแล้วก็ พอกิ้งท้องนาได้ที่เค็มได้ที่อะไรได้ที่เขาก็เอาน้ำเนี่ยวางไปก่อน มันก็จะได้เกลือไวขึ้น ครับอย่างน้อยก็ ย่นระยะทางการตากน้ำเนี่ยเป็นเดือนนะครับเอาน้ำนี้ไปวางก่อน ก็นี่ครับอันนี้เป็นรางน้ำแก่ ซึ่งทุกอย่างก็จะปล่อยน้ำแล้วก็มาลงมันที่นี่แล้วก็ดันขึ้นเหมือนจะวนขึ้นวนไปวนมานะครับ ก็นี่ครับก็จะเล่าเป็นคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับให้ดูว่าวิธีการทำนาเกลือเป็นแบบไหน อันนี้ครับน้ำก็เราก็จะตากกันไปเรื่อยๆนะครับสองอันนี้ ก็จะเริ่มมีดีกรีอันนี้น่าจะเป็นสัก10 12 13ดีกรี นะครับน้ำเนี่ยน้ำยังอ่อน จะไปเรื่อยๆจนถึง22 23ดีกรีถึงจะเป็นน้ำเกลือที่ วางเป็นเกลือได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เริ่มจะไม่มีปลาละเพราะน้ำเริ่มแก่ขึ้น ซึ่งสองอันเนี้ย ยาวไปยันนู่นอ่ะพ่อตาก็จะเป็นคนทำ พ่อตาเขาทำนาเกลืออยู่นะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนขาย ก็ยังไงก็ติดต่อและสั่ง จากต้นทางได้เลยนะครับคุณ ไม่ต้องกลัวว่า คุณจะ ซื้อจากพ่อค้าคนกลางนะครับ ติดต่อสั่งจากคุณฟุ้งได้เลย แล้วก็ให้ดู ก็จะถ่ายเป็นคร่าวๆให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านอยู่ทำ ไร่ ทำสวนทำอะไรก็ยังไม่เคยเห็น ว่าการทำนาเกลือ เป็นแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่ใช่นักเล่ามืออาชีพอาจจะเล่าข้ามขั้นตอนไปบ้างนะครับต้องขออภัย นะครับ ก็นี่ครับเห็นไหมครับน้ำนี่น้ำก็จะแก่ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ดีกรีก็ยังประมาณ10 กว่าดีกรีนะครับ12 13ถึง15อันนี้เริ่มแดงแล้ว เริ่มที่จะ ดีกรีเริ่มสูงแล้วอันนี้น่าจะร่วมถึง20แล้ว เนี่ย นี่ครับ น้ำเริ่มถึง20เริ่มถึงแล้ว ดูกันไป นี่เริ่มแก่ขึ้นมานี่นะครับประมาณ18 17 18 19อยู่ประมาณนี้ครับ จากดูจากสายตานะครับ แล้วนาเกลือล่างนี่เขาจะกั้นกันเป็นล็อกๆมีล็อกกั้น อย่างนี้ก็เดือนวันนี้วันที่5วันที่6ธันวาวันที่6มกรานะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะ ทำนาเริ่มอีกประมาณสักครึ่งเดือน อันแรกก็น่าจะได้เพราะว่าวันนี้พ่อตาผมวางแล้ววางเกลือแล้ว นี่ครับนาเกลือก็จะกั้นล็อก อันนี้พอ ก็จะใช้น้ำอันไหนน้ำอันไหนได้ที่เขาจะปล่อยไปเป็นล็อกๆครับปล่อยไปเข้าอันนู้นเดี๋ยวเขาจะปล่อยลงราง วันนี้ พ่อตาผมก็จะใช้น้ำอันนี้นะครับประมาณ23 22 ดีกรีนะครับ จะใช้น้ำอันนี้วางเพราะน้ำอันนี้วางเป็นเกลือได้แล้ว ประมาณ22 23 ดีกรี นะครับ เอาน้ำ ของอันนี้นะครับอันนี้ ปล่อยลงราง นะครับ จะปล่อยลงราง แล้วก็ เขาก็จะเปิด อันที่กิ้งเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อให้น้ำเข้าไปอันนู้น ให้ผู้ชมได้ดู นะครับ เป็นคร่าวๆซึ่งผมก็ได้มาทำคลิปวิดีโอก็เล่นๆนะครับ เวลายามว่างนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยเขาจะเปิด แล้วก็ปล่อยลงราง นะครับ แล้วเขาจะเปิดอันนี้เพื่อให้เข้าอันนี้นะครับเพื่อจะวาง วันนี้ก็จะวางแล้วนะครับ วางอันนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับคือนาเกลือ การวางนาเกลือนะครับ ซึ่งตอนวางก็จะวางตอนเที่ยงนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้มาดูหรือเปล่า ผมจะบอก ท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็อากาศ แดดจัดมาก ก็ ขอเข้าที่ร่มก่อน สู้แดดไม่ไหวร้อน